ครับผมก็มาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ wammy นะครับ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะฮะพอดี พอ demo เสร็จปุ๊บผมก็ลองเล่นดูนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ย มัน มันต่อเวลาต่อปุ๊บต่อดีๆมันก็สามารถสร้าง pattern ได้นะครับ อันนี้คือเป็นรูปแบบของสองมิติก่อนนะครับ ผมโชว์ให้ดูว่าเออมันทำมันทำยังไงยังไง อย่างอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดต่อ ต่อต่อเนื่องกันไปปุ๊บเนี่ย มันก็เป็น pattern สวยๆนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดสมมุติว่าวางต่อไปเรื่อยๆปุ๊บ มันก็จะเป็นรูปทรงที่สวยงามนะครับและสามารถต่อเชื่อมกันเป็นโค้งอะไรอย่างนี้ได้นะครับ หรือแม้แต่ตัวรูปทรงอย่างง่ายสุดนะครับ อย่างตัวนี้ จะเห็นว่า ก็คือวางต่อเนื่องกันไปในแนวนี้เท่านั้นเองง่ายๆนะครับ ก็เวลาต่อก็นะครับ ก็จะได้เป็นกำไลนะครับ อันนี้ basic ธรรมดานะครับ เป็นโค้งๆกลมๆ อันนี้ดูธรรมดายังไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อไปจะโชว์ให้ดูตัวนี้อ่าจะเริ่มดีขึ้นเริ่มสนุกขึ้นนิดนึงละ อันนี้พอเราต่อเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ อ่าเราลองต่อเชื่อมกันดูนะครับ นี่ นะครับ เราต่อเชื่อมกันนะครับ ขอบนี้ชนขอบนี้นะครับ ชนขอบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ได้เป็นลูกบอลแล้วนะครับ นะฮะดูโอเคขึ้นเลยนะครับ มีลูกเล่นมากขึ้นแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเออมันก็น่าสามารถที่จะไปประกอบกับส่วนประกอบอื่นๆ แล้วก็สร้างเป็นรูปทรงหรือว่าเป็นอของเป็นรูปร่างต่างๆที่ชัดเจนมากขึ้นได้ ต่อไปอันนี้นะครับ อันนี้ ต่อกันแบบนี้นะครับ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเดี๋ยวให้ดูความ Amazing ของมัน ด้วยความเป็นยางมันเนี่ย มันทำให้รูปทรงที่สร้างมาเนี่ย จะแตกต่างกันไป รูปปกตินะครับนี่ผมบีบตรงนี้ฟืด ฟืดฟืดได้เป็นลูกกลมอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ เจ๋งมากเพราะว่ามันเป็นยางครับ มันสามารถทำอย่างนี้ได้ แต่ความความ Amazing มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันสามารถบีบอย่างนี้ได้ด้วย นี่ครับ กลายเป็นแท่ง tower ซะแล้ว นะครับ รูปทรงนี้ก็คือมันก็ได้เป็นแท่งขึ้นมาอย่างนี้แน่นอนว่าก็ไปประกอบกับส่วนอื่น ก็สามารถสร้างเป็นรูปทรงต่างๆ เป็นรูปภาพต่างๆ หรือว่าเป็น พวก สัตว์สิ่งของอะไรต่างๆ ได้มากมายหลากหลายขึ้นนะครับ ก็ คู่มือกันนี้ก็จะบอกวิธีการใช้วิธีการต่ออย่าง หลากหลายนะครับ ซึ่ง ถ้าลองอ่านๆดูปุ๊บเนี่ยก็จะรู้ว่าเออมันจะมีมันจะมีบอกเป็นขั้นตอนเลยครับว่าอย่าง basic เนี่ยครับการสร้าง plane อ่าสร้างพื้น plane ปกติการสร้าง solid นะครับสร้างเป็นก้อนขึ้นมาสร้างยังไงนะครับ มี basic วิธีการต่อต่างๆนะครับ พร้อมกับ ตัวอย่างให้ดูค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ยังไงซะก็ถ้าสนใจลองสั่งซื้อดูครับผมยิ่งมีเยอะก็ยิ่งต่อได้สนุกขึ้นนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ